คิดบวกเป็นสิ่งที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้วันที่ 3 ตุลาคม 2568 นะคะ ตรงกับวันศุกร์นะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินมีตำลาวนะคะ ครกแตกนะคะ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ มาแบ่งปันมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ เสียงอาจจะ ไม่ค่อยเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่แอดเจ็บคอนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ยังไงแอดก็จะมาลงให้นะคะ ตำไทยนะคะ ใครโชคดีบ้างคะ77นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ดูให้จบคลิปและแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ตำลาววันนี้นะคะแอดมีตัวเน้นให้นะคะ มีตัวเน้นตัวรองเหมือนเดิมทั้ง3ตัว2ตัวนะคะ แล้วก็4ตัวจับวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าอยู่ใน5ตัวที่แอดให้ไปนี้นะคะ ถ้ามาใน5ตัวนี้แอดวินให้แล้วไม่หลุดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันที่1ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แอดต้องกราบขออภัยขอโทษจริงๆนะคะแอดไม่ได้ลงให้นะคะแอดว่าจะลงก็ไม่ได้ลง เพราะว่าติดงานนะคะ ติดภารกิจนะคะ มีธุระ ยุ่งมากเลยนะคะ วันที่1นะคะเนาะก็เลยไม่ได้ลงให้เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะรีบลงเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันศุกร์นะคะ อาจจะแตก4ตัวเหมือนเดิมนะคะ วันที่1ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม 9506 นะคะ แตก4ตัว3ตัว2ตัวบนล่างเลยนะคะท่านผู้ชมเสียดายมากๆ แต่แอดก็จะมีให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะคะว่าแอดไม่ได้ พอออกแล้วหวยออกแล้วมา พูดโน่นนี่นั่นไม่ใช่นะคะหวยเข้าจริงๆนะคะ แต่แอดไม่ได้ลงให้นะคะแอดเสียดายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะ ให้เข้ากลุ่มดีไหมคะ เพราะถ้าเกิดแอดลงไม่ทันแอดลงเข้าไปในกลุ่มกลุ่ม ไลน์อย่างนี้ดีไหมคะแอดจะให้ QR code เข้าไปในคลิปนี้ดีไหมคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติแอดลงไม่ทันแอดลงไปในกลุ่มอย่างนี้ก็ยังซื้อกันทันอยู่ใช่ไหมคะเนาะดีไหมดีไหมนะคะที่ว่าเนาะ นะคะ ทิปนะคะว่าดีนะคะเนาะก็เดี๋ยวแอดจะ ลง QR code ให้นะคะ เพื่อที่จะเข้ากลุ่มนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวเลขเห็นไหมคะว่า 9506 นะคะ แตก4ตัว แล้วก็3ตัว2ตัวบนล่างเลยนะคะไอ้นี่คือเรื่องจริงนะคะ ไม่ได้เอามาหลอกมาโกหกทั้งสิ้นเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดพูดจากใจเลยนะคะ ต้องแอดยังเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ได้ลงให้นะคะ อยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ อาจจะแตก4ตัวอีกก็ได้นะคะท่านผู้ชม 25384 อยู่ใน5ตัวนี้นะคะแอดวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ3ตัว2ตัวเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็4ตัววินเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชม อย่าว่าแอดนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยพอหวยออกแล้วใครก็เขียนได้ไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมมันเป็นเรื่องจริงนะคะเนาะแอด อยากจะให้มีโชคมีลาภกันจริงๆนะแอดต้องขออภัยจริงๆไม่ได้ลงนะคะเนาะแอดยังนึกเลยว่าเอ้ยถ้ามีกลุ่มนะกลุ่มไลน์นะแอดจะ ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะแล้วก็ซื้อกันนะน่าจะทันนะคะท่านผู้ชมเนาะ ไม่เป็นไรนะคะแอดต้องขอโทษจริงๆนะคะนี่ก็คือ3ตัวรอง2ตัวรองแอดแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะระวังเบิ้ลระวังหามนะคะตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชมอยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะหลายพื้นที่น้ำท่วมนะคะทางช่องทิพย์นาคานะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมไม่ว่าจะประสบภัยหลายๆด้านทุกๆอย่างเลยนะคะขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะแอดขอเป็นกำลังใจให้นะคะแอดขอเป็นตัวแทนนะคะของ FC ของทิพย์นาคาทุกคนนะคะขอให้ ทุกคนปลอดภัยทุกหน่วยงานเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเลขนี้ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทิพย์นาคาก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆหมานๆทุกคนเลยนะคะ 2 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะวันนี้นะคะตำลาวครกแตกนะคะท่านผู้ชมเนาะอยากจะให้ มีโชคกันทุกคนเลยวันนี้ขอให้แตก4ตัวอีกนะคะแตก4ตัวถ้าเกิดแตก4ตัวยังไง3ตัว2ตัวบนล่างก็แตกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะเป็นช่องเล็กๆนะคะไม่ค่อยมีใครรู้จักนะคะก็แชร์ไปให้เพื่อนได้รับชมรับฟังเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ